ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิณฑุสมนเนนทั้งหลายวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21กุมภาพันธ์2,527ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี ล้วแถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร่างกายแต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็เป็นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้กแกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบมันไว้ทำไมเรื่องน้ำมนตของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ เพราะเวลานี้ดินงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบ <c oughs> <c oughs> เวลาที่ญาติโยมพุทธบริษัทไปหา <c oughs> ก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อในมงนํำมนต์เป็นต้น <c oughs> ผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนและก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมาเลอะเลอะเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสะเกตความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุปิกิเลสจึงนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายัางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองหัวจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก,ก็ทรงสั่งให้พระอานนท์ทำและพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระอุปถัมภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจา้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอานนท์ไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่งงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้พระอานนท์ศึกษาเมื่อพระอานนท์เรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ดา่ดาคนทำน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงปรารบ ทรงตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคดระถ,ถีวันนี้พระอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังนี่ในเรื่องภายในจะสุ่ม 4, สี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติไปกรรมฐานได้แล้วไปดูเสียบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่ขุมไหนกันเ <c oughs> นื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบบุพกรรมของพระองค์เองจึงที่ทรงตัดพระธรรมทีสนานิว่ามัตตาสุข,ขะปิจาขคาเป็นต้น เนื้อความก็มียว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพ่สรีซึ่งมีอาณาจักรติดต่อกับเมืองเมืองของกรุงราชครห์มหานครเวลานั้นเมืองไพศารีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็เกิดโรคคนก็อด โรคก,ก็ามากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสารีกับเมืองราชครืนี่อยู่ใ,ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทนก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายก็เป็นแถวแถวอันดับแรกโรคก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดี โรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาข้าอายุอาหิวาตกะโรคก็มาเมื่ออาหิาหวาตกรโรคนี้เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลวงง่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาเป็นอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วจำไม่ได้นะ คำวาไอฮิวาแต่กระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษไม่พิษไม่โง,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 ง่จะนั้นคนที่เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษง,งูกัดเวลานั่นการแพร่ก,ก็ดีแต่ได้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะต,ตายก็ตายเกลื่อนกระดาบ เมื่อฮิวา l t o โรคมาตายกเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยแยทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกินก็หมักหมมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโทนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทำความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่แปดนึกหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งม,มันมันมากด้วยกันนะี่นะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เกียจจำมานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐาหารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดตั้จัแต่ตรัิการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอร่าชกายที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งก็ดดีแสนดีจึงประชุมอํามายข้าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนเสืบสวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชนนั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทําดีทุกอย่างอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่างแต่บาเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารที่หาได้ยากมันแล้งจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปี2,521ของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกอสรา,ายน้ำภัยเกิดจากโรคโรคที่ไม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กราบทูลในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะโรงจึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจริงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นั่งหกพวกเดรธีก็บอกว่าถ้าไปนําอาจารย์นั่งหมาอาจารย์นังหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ไดว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอัตบขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรียกว่าเห็นจะไปปัะมบ้านหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาจจนที่จะเข้าบรรษาข้นหมายความทุงปีที่สองวันรู้เอาไปเสกสมาธิโพธยายนเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทร,ราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเคล้แล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคภัยไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกมีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็ดพจพระจินท์ีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกับมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริงขณะที่ ฝึกสายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤาษีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้ดยพระเจ้าฤาษีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิทัมานเข้ามากรงุงราชคฤห์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถว,แถว ท่านเจ้าลิฉวีองค์นี้ก็เป็นประโสดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ระจำใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้ารฤชวีองค์นี้กับลูกชายเขาบริหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคคือมหานครเมื่อท่านรับอนุมัติเขาส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพิมพิสารบัระเวาย มีวาก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสรงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากามทับผมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นไม่ให้โรคตายตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมันหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอคนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทําอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวแถวนี่เลยครับอย่าประมาทจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นในสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวแถว รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนะี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกผมผมเองก็ไปรุกสิทธิ์พระพุทธเจ้าผูดภาษาไทยเนี่ยพระพุทธเจ้าจะทรงพระเด,ดไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้าเครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยี่บ้านมาให้เนะี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันเจ้าพระเจ้าฤชวีก็ลูกชายขอพระโรหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมเจ้าให้พระทรงพระบระมาศาสดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้น่ะมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปเะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพิจารณาดูตามด้วยอำน,นาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถ,า,ถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสกปรกหายเริ่มหายไป แล้วก็บริการีนสองทาระฟันแดงวตัตรรมิทัสนารัตนสูตรคือยานีทภูตาในใจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสนรราคมอยู่ในสินห้าปฏิบัตดิดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคือหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โก,โกหกมดเท็ดไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดอดเสียดเพื่อเจอือเลีวไหลม่นินทาชาวบ้าน <c oughs> แล้วก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกวัดเมืองภัยารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิม <c oughs> <c oughs> แต่ว่าจะให้หมดไปที่เดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ เจอว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระเจ้าทรงทราบเดิมหน่ายพุทิยานก็ทรงรับวาตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารทรงทราบก็ข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองไัยสาลีหรือพระพุทธเจ้า่ะพระพุเจ้าก็ทรงตัดว่าไปัตถาคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่เาเวรวนเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันือสิบวันก,กว่าจะเข้าบรรษาพระเจ้าพิมพิสานี่กลาวถูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอข้าพื่นเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากรบรดดาพระสงห้าร้อรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้ายโย์แล้วก็จัดตกไม้ห้าสีโรยปลายในิี่ทางสูงแค่เขาเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดจาดำเนิน เวลานั้นเมพระพุทธจเจ้าเสด็จจิงเอารม่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจา้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสองห้าร้อรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ำแล้วต้องข้ามฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกัญญาประประดับประดาได้วสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระพุทธเจ้านะเรือต้องใช้มาก500องค์เรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิมุัน์ไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยออไปที่ก็เดินตามเรือไปมือพนมไปไหวพระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ใช่มีแต่พระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้นก็ไม่กันเมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้าบิมีิสารทําอย่างนั้นพระราชาเมืองไพศา,าลีก็ลงมารับแค่ขอเหมือนกันน้ําแค่ขอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยชน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถน้นจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าเปพิมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสงค์ฉัดคือร่มและัดตังปพรมร่มแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นทำให้เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพ,พื้นดินฝั่งโน้นข้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่โงนาบางแห่งน้ำท่วมแค่เข่าบ้างบางห่วงบางแห่งน้ำท่วมแค่อกน้ำก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นไปเยอะไอสิ่งปฏิกูลพวกสากศกทั้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่น้ํำองคาหมดส่วนเลอะเทอะต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับแรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิจิมารทรงเด็จพระบรมในเขตเมืองไพรซาลี เข้ามาในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบพิธแก้วก็ทรงเรียกพระอนุนว่าน,นันทะดูก่อนอนุนจูมานีเธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทโูตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆร,รอบรอบเขตของเมืองไพรชาลีทั้งสี่ทิศ พระนน์นเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อาบาตขอรองค์สมเด็จพระบพิตแก้วอาบาองพระพุเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทาน,น้ำมนตวิธีทําน้ำมนต์ขอพระนน์คือหนึ่งอรัธนาบาร,รมีพระพุทเจ้าสามสิบทัศคือบาร,รมีปกติที่เรียกบาร,รมีเฉยๆสิบทัศอุปบาร,รมีสิบทัด ปรมัทบารมีสิบทัศน์นั่นก็มหาความดีของพระุทธเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าบริการแล้วก็จริยาสามประการคือโลกาถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก <c oughs> ยาตถาจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาิ พุทธตาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรุมรคลและอาราธนาความดีข็งองค์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่ด้วยขันในพบที่สุดหรือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกรมของพระพุทธเจา้าและพระเจ้าทรงทําความเปลี่ยนเปลี่ยนทังหปี ต่อมาความดีของพระองค์บาร,รมีช่วยเหตุสำนักมารตลอดจะอรัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติญาณเหนือบัลลังพระโผเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์การยังธรรมจักรตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวักีหรือศีลห้าเป็นไปในโลกและก็อรัตนาโลกุตระโลกุตระธรรมก้าประการคือมรซี่ผลสีนิพานหนึ่นง ได้ก็โสดาปฏิมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนหัตตมักพระโสดาติปฏิผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอนหัตผลแล้วก็นิพานอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบรามีทั้งหมดเจ็ดพระนนท์ก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระน,นครเที่ยวทำพระบริ์คือสวดญาณีตะผูตาฮเนะรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้านหรือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากับสูตรัตนสูตรยานีเถภูาตานิสมาคาตานิวายาเถ่ระทนรู้ต่นท่านบอกว่าเมื่อพระอนนท์ใช้ศัพท์คำว่ายังกินจิเท่านั้นนะเป็นตน้นเป็นน้ำว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ำที่สาดท่านก็สาดน้ำไปด้วยธนมนเนี่ย อย่าลืมนะธนมนตบทนี้นะก็สา์น้ำขึ้นไปเบื้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นไปื้องบน,บนตกลงมาตกลงก็มอ่อมก็ม่อมขาอามอนุษย์ทั้งหลายคือเปลือกสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมดถ้าบ่อยจำเดิมแด่การกล่าวเรียกคาถาว่ายานีทัพูตานีิเป็นต้นหยดน้ำเป็นราวก็ว่า เท,ทิดเธอชดาพุ่งขึ้นบรรยากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวขอมมันดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี้นะถ้าบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันเบเทระกาศแล้วบรรดาอามนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเมนต์น้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพล่านไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยก,ก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าเองเป็นต้นก็ดีก็หนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบ้างประตูนี้ถ้าที่มีประตู นบกบันดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดก,กันออกไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางเหม็มนครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าเพดานอันวิจิตด้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธอาฏนำสเสด็จสมเด็จพระบรมรลก,ก็นาาเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิการกรี๊กซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกันเวลาหมดแล้วที่จะหมดเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบรารมีข้งอ,องค์สมเดม็จระจอมไตรมีผลมากอารบรนดาเพื่อนพิสุทธิสมณีนองหลเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความศสสัสดิ์วพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุนผลยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสศ์สัมเรนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี